สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ เช่นเคยนะคะ พบณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะ ไปชมนะคะ รถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะณัชชาก็อยู่กับรถคันนี้นี่เองค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูอีกแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นขายดีของฟอร์ดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่น XLT นะคะ รุ่น XLT นะคะเขามีให้เลือกด้วยกัน 2 เกียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า ราคาขายเกียร์ธรรมดานะคะ อยู่เพียงแค่ 857,000 บาทค่ะ ส่วนเกียร์ออโต้แบบคันนี้นะคะ อยู่เพียงแค่ 92,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ค่ะ แรงม้านะคะ มีมาให้ถึง 160 แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะกำลังเครื่องก็กำลังพอดีเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ราคาไม่แรงเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมนะคะ รุ่น XLT สีดำคันนี้นะคะ แต่งเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ลูกค้า ขออนุญาตเริ่มจากฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะติดตั้งนะคะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ แล้วก็ออกแบบนะคะ ตรงนี้นะคะจะไม่ใช่รูปแรดนะ จะเป็นรูปม้ามัสแตงนะคะ ลูกค้าพอติดนะคะ ก็ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ สีของเขานะคะจะเป็นสีดำค่ะ ตัดกันกับสีดำด้านแบบนี้เนาะค่ะ ก็เข้ากันกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ บนฝากระโปรงนะคะณัชชานะคะ ติดตั้งค่ะคำว่า Ranger ค่ะ เป็นสีเงินแบบนี้ด้วยให้ด้วยนะคะ นี้ติดตั้งเพิ่มไปเนาะพอติดไปนะคะ ก็จะทำให้รถเนี่ยดูหรูมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนเซตหน้าตาแบบนี้นะคะ เรียกว่า F150 Spider นะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะยกเซตใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ ลูกค้า F150 Spider นะคะ เขาจะประกอบไปด้วยนี่ค่ะ กระจังหน้านะคะแบบนี้เลยนะ กระจังหน้าของเขานะจะเป็นแบบใหญ่พิเศษใหญ่แบบนี้เลยนะคะทำให้รถของเราเนี่ยดูแบบใหญ่บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสายออฟโรดนะคะ ที่ชอบความบึกบึนแบบหน้าอยากได้หน้าใหญ่ๆนะคะณัชชาก็แนะนำนะคะ ติดตั้งเป็น F150 Spider ตัวนี้นะคะคำว่า Ford นะคะ ตัวนี้ FORD Ford ตัวนี้นะคะ ที่นูนออกมาแบบนี้เนาะลูกค้านะคะสั่งทำนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกันกับสีดำด้านแบบนี้เนาะพอติดตั้งมาก็แบบดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยเช่นกันนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะของ F150 Spider นะคะเขาก็จะมีไฟนะคะ ไฟตัว C ค่ะ หรือว่าไฟ LED ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตรงนี้เนาะก็เพิ่มความสว่างค่ะ แล้วก็เพิ่มความสวยให้กับตัวรถนะคะ ส่วนไฟค่ะ ไฟของ XLT นะคะเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แต่ว่าเพียงติดตั้งนะคะ ชุดครอบไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดครอบไฟสีดำเงานะคะ ลูกค้าเข้ากับตัวรถอีกแล้วเช่นกันค่ะ ลูกค้าสวยมากๆเลยค่ะคันนี้นะ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะในเซ็ต F150 นะคะเขายังไม่หมดเนาะ F150 Spider เนี่ยเขาจะให้ซุ้มล้อมาด้วยนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้เนาะจะเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าแล้วก็ถ้าเทียบกับซุ้มล้อทั่วไปนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะคะ ลูกค้า ส่วน แม็กยางค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ลูกค้าจะเป็นยางออฟโรดค่ะ จะเป็นแบบลายของเขานะคะ ก็จะแบบว่าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำเนาะแต่ว่าตัดค่ะ เขาจะมีตัดขอบอะค่ะ เป็นขีบเหมือนสีเงินนะคะ ลูกค้าให้ตัดกันกับสีดำนะคะทำให้เวลาวิ่งบนท้องถนนเนี่ยก็ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับลายยางยอดฮิตเลยนะคะ Monster AT3 ค่ะ ลูกค้าลายยางเขาจะแบบว่าออกแนวออฟโรดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกนิยมติดกันค่ะ ค่ะ ส่วนนี่ค่ะ แก้มนะคะ ตัวแก้มโลโก้ตัวนี้นะคะ ก็จากสีเดิมนะคะที่เป็นสีเงินนะคะ หรือว่าสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าก็ณัชชาติดตั้งค่ะชุดครอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ให้รับกันกับซุ้มล้อด้านหน้าด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ XLT นะคะ ก็ด้านบนนะคะ ก็ณัชชาติดตั้งนะคะ เป็นราวหลังคานะคะ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาสีดำค่ะ มาพร้อมกับกันสาดสีประตูเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ส่วนเอกลักษณ์ของ XLT นะคะ ตรงนี้ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ของเขาจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะค่ะ ก็ทำให้เวลาเราขับขี่บนท้องถนนค่ะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือต้องการเลี้ยวรถเนี่ย ก็รถทางตรงเนี่ยเขาก็จะเห็นเรานะคะ ได้อย่างชัดเจนค่ะ ก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็เบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้นะคะณัชชาติดตั้งเป็นเบ้ากันรอยสีดำเงานะคะ ให้ตัดให้เข้ากันกับตัวรถเนาะพอลูกค้านะคะเขาชอบสไตล์แบบว่าตรงเนี้ยไม่อยากให้แบบมีแบบอะไรเยอะๆเนาะเหมือนอย่างสติกเกอร์เนี่ยก็ออกแบบนะเป็นพิเศษเลยติดแค่ตรงประตูเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าก็คือสวยแบบนี้ก็แบบดูสวยแล้วก็ดูดุเหมือนกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัดนะตัดกับคำว่า Wildtrak เนี่ยเป็นสีแดงนิดนึงให้รถแบบดูมีอะไรนิดนึงให้พอแบบว่าเฮ้ยสวยดีอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าส่วนด้านท้ายของตัวรถค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็น roll bar เหล็กนะคะของแบรนด์ Outlander อีกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนทรงสปอร์ตหน่อยนะคะ ลูกค้าแล้วก็รุ่นนี้นะคะขายดีมากๆนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ นิยมติดตั้งมากเพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีไฟเบรกหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วน ข้อฝาถังน้ำมันค่ะคันนี้นะคะจะติดตั้งนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ อย่างที่ณัชชาบอกไปนะเขาจะรับกันกับตัวซุ้มล้อด้านหลังอะค่ะ ที่เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมนะคะ ด้านท้ายตัวรถกันค่ะ ค่ะสำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะ ชุดครอบไฟนะคะ ตัวนี้นะไม่ได้เปลี่ยนไฟนะคะ ลูกค้าเห็นเท่ๆแบบนี้มากกว่าเดิมเนาะก็ติดตั้งนะคะ เพียงเป็นชุดครอบค่ะสีดำเงาเช่นกันนะคะ ลูกค้าพอติดตั้งไปเนาะก็จะแบบตัดกับตัวรถหน่อย แล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ก็ทำให้รถเนี่ยดูสวยขึ้นมาทันทีค่ะ ส่วนฝาท้ายนะคะคันนี้นะคะก็จะติดออกแบบสติกเกอร์พิเศษนะคะ ก็จะเป็นเหมือนลายล้อรถอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงนะคะ ตัดขึ้นมานิดนึงเนาะส่วน คำว่า Ranger ใหญ่ๆตรงนี้ค่ะก็จากของเดิมนะคะเขาก็ติดให้นะคะ XLT แต่ว่าอันนี้ลูกค้าอยากได้ฟอนต์ใหม่นะคะแบบให้แบบเท่มากยิ่งขึ้นนะคะก็ออกแบบฟอนต์แบบนี้ให้เนาะแล้วก็พวกลายสติกเกอร์ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสีเทานะคะลูกค้าก็จะตัดกันกับตัวรถสีดำได้อย่างดีค่ะส่วนเบ้ากันรอยนะคะพร้อมปลายดาบเท่ๆแบบนี้นะคะก็ติดตั้งนะคะเป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะให้เข้ากันกับเซ็ตชุดครอบนะคะที่ติดด้านข้างด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่ณัชชาแจ้งไปเนาะลืมบอกเนาะที่รุ่นนี้นะคะเขาจะมีไฟเบรกหลังนะคะลูกค้าเวลาลูกค้าขับรถบนท้องถนนนะคะก็มั่นใจได้เลยว่ารถคันหลังนะเวลาเราเบรกนะคะก็เห็นเราได้อย่างชัดเจนเลยค่ะส่วนนี้ค่ะ กันชนท้ายนะคะจากของเดิมนะ XLT นะคะเขามีกันชนท้ายมาให้อยู่แล้วนะคะจะเป็นสีดำเงานะคะก็สปอร์ตเหมือนกันนะคะลูกค้าแต่ว่าเพื่อความใช้งานได้หลากหลายนะคะณัชชาก็เปลี่ยนนะคะติดตั้งค่ะเป็น กันชนท้ายเหล็กนะคะของแบรนด์ Outlander ให้นะคะลูกค้ารุ่นนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะสีแดงแบบนี้นะคะ2ห่วงเนาะแล้วก็จะมีตัวลากจูงมาให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีไฟนะคะไฟถอยหรือว่าเหมือนเป็นไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะคะลูกค้าทำให้กลางคืนเนี่ยมั่นใจนะคะว่าส่องสว่างได้ดีแน่นอนค่ะลูกค้าเดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมนะคะในรถ XLT นิดนึงนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะค่ะ XLT นะคะเขาก็เป็นกระบะที่แบบครบจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนะภายในของเขานะคะเขาก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะลูกค้าอย่างตรงขอบประตูหรืออะไรเงี้ยก็จะหุ้มด้วยหนังสีดำมาให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เดินด้ายสีเทานะคะให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยนะคะแล้วก็เบาะหลังของเขาเนี่ยถึงจะเป็นกระบะ4ประตูนะคะลูกค้าแต่ว่านั่งได้แบบสบายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวณัชชาจะลองขึ้นนั่งให้ดูนะคะนี่ค่ะก็คือนี่นะแล้วก็เบาะของ Ford อะค่ะก็จะมีเอนองศาให้คนนั่งเบาะหลังอะค่ะเล็กน้อยเนาะทำให้เวลาเรานั่งทางไกลอะค่ะลูกค้าเราจะรู้สึกแบบผ่อนคลายนั่งสบายค่ะเหมือนรถเก๋งเลยค่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่าข้างหลังอะค่ะก็คือมีเหมือนมีตัวดันหลังอยู่ข้างหลังอะค่ะก็รู้สึกสบายค่ะลูกค้าแต่ว่าเนี่ยค่ะก็เหลือที่นะคะลูกค้าให้แบบว่าเหยียดขาได้เลยค่ะสำหรับ กระบะ4ประตูคันนี้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมหน้ารถนิดนึงค่ะ ค่ะ สำหรับภายในรถนะคะ XLT นะคะพวงมาลัยของเขานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะคะต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเวลาเราขับนะคะในความเร็วที่ไม่มากเนี่ยพวงมาลัยเขาก็จะเบามากๆนะคะทำให้เราขับสบายมากๆเลยค่ะส่วนเวลาเราออกต่างจังหวัดหรือต้องการทำความเร็วนะคะก็พวงมาลัยนะคะเขาก็จะหน่วงหนักให้อัตโนมัติเลยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าจับกระชับมือนะคะแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะแล้วก็คันนี้นะคะ XLT นะคะก็ตัวใหม่เนาะเขาก็จะมีระบบนะคะการลื่นไถลมาให้ด้วยนะคะให้กดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะตรงที่อยู่แถวกับ ตรง แถวเกียร์เลยนะคะ ลูกค้ากดปุ่มได้เลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็ครบค่ะลูกค้าเพราะว่า XLT นะคะเขาก็จะมีหน้าจอมาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะคะณัชชาก็ไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอนะคะ ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าสามารถเชื่อมต่อนะคะ กับโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะดีๆสักคันนะคะณัชชาก็ขอแนะนำเลยนะคะ เป็น Ranger XLT กระบะ 4 ประตูคันนี้นะคะ ลูกค้าเพราะว่ามีให้เลือกทั้ง 2 เกียร์เลยนะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่ถึงล้านนะคะ ลูกค้าแต่ว่าออปชันเขานะคะ แล้วก็แต่งได้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเป็นรุ่นอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wildtrak หรือว่า Everest นะคะณัชชาก็พร้อมนะคะทำข้อเสนอค่ะ แล้วก็พร้อมขายทุกรุ่นเลยนะคะ อย่าลืมนะคะก็ทักมาสอบถามณัชชากันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ณัชชาด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ